ในการทำบุญ
สวัสดีค่ะ
สัตว์น้ำอาศัยอยู่
โดยที่มีสัตว์เนี่ยต้องต้องไปอยู่ในบ่อที่มีคนโยนเหรียญลงไปเนี่ยนะคะ สัตว์เนี่ยเขาไม่ได้ฉลาดพอที่จะรู้ว่าอะไรกินได้ไม่ได้ทุกคนเรากินไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เท่ากับเราทำร้ายเขาโดยที่เราอาจจะตั้งใจอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
พบกันเป็นประจำอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ละครจบลงนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง พี่ก้องเนี่ยมากินคุกกี้แล้วก็ไม่ปิดอ๋อ
ที่ที่ดูแล
มีอะไรลงไปไหมเนี่ย
จะได้ทำบุญกันโดยทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะก็คือการทำบุญที่ได้ช่วยเหลือชีวิต
Hi เพชรสิริ
จากกรณีของ
เพชรสิริพรัส
สถานที่เลี้ยงเต่าหลายแห่งในต่างจังหวัด
คิดถึงจังเพื่อนได้ดูไหม เพื่อนได้ดูละครที่เพื่อนเล่นบ่
ผลเจริญที่ลำลูกกา
สวัสดีค่ะ
ห้ามผู้ที่มาทำบุญโยนเหรียญในบ่อเต่าและบ่อสัตว์น้ำ
สวัสดีวันนี้เป็นยังไงบ้าง ตาเกือบทะลุเลย
มีใครกล้าโยน
ขอบคุณค่ะ แสดงดีขอบคุณค่ะ react ใหญ่ขอบคุณค่ะ
เข้ามาทำบุญ
ฉากที่ on เมื่อเมื่อแบบ
และขนมปัง
สองสาม อี พี แรกเนี่ย เป็นฉากที่
แพทย์เชื่อว่า
<coughs> มาถ่าย
และสัตว์น้ำอีกหลาย
ช่วงที่เล่นละครไปสักพักหนึ่งแล้วก็เลย
การโยน
ก็เลยเหมือนเรารู้วิธีแล้ว รู้การเล่นได้แบบเหมือนเครื่องติดแล้วอะ
ให้บังคับใช้กฎหมาย
แต่ว่าช่วงที่เป็น roommate ของของพี่คิมเนี่ย
การอนุรักษ์สัตว์
หนูเนี่ยก็คือตอนไปถ่ายครั้งแรกก็เป็นคิวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังไม่แบบ เอาจริงก็ไม่ค่อยคือ อันเนี้ยเล่น เล่น
ที่มีขยะใน
เป็น roommate กันเนี่ยก็จะแบบไงนะ ไม่ได้เข้าไปเช็คมอนิเตอร์อะไรเลย เพราะว่าแรกๆไงมาแรก
กองทุนช่วยเหลือชีวิตสัตว์น้ำ
ๆ ก็หวังว่าน่าจะผ่านแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าเราเล่นโอเคก็โอเคเนาะ
หนึ่งขีดสามห้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย กันดาวเหวี่ยงมากหน้าบานเป็นโต๊ะขันโตกคืออะไร หมูไม่รู้จักขันโตกเหรอลูก <laughs> หนูไม่รู้จักขันโตกได้ไง ขันโตกนี่เป็นอาหารเป็นเขาเรียกว่า
หารวิสามัญฆาตกรรม
มันเหมือนเป็นอาหารชุดของภาคเหนือ เขาเป็นชื่อเรียกเหมือนแบบว่าเหมือนออเดอร์
ภูมิเป็นนักกิจ
ของภาคเหนือเขาจะเรียกเป็นขันโตกก็จะมี
เพื่อสันติภาพ
น้ำซุปข้าวเหนียวแคบหมูน้ำพริกมีผักมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสิร์ฟมาในแบบ
และขอความ
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องว่ากันไปเป็นเซต เป็นขันโตกแล้วก็เสิร์ฟเงี้ยดีอร่อยไปซื้อไปดูซะ search ซะขันโตกแล้วมันก็จะเป็นกลมๆเหมือนถาดนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าหน้าบานเป็นขันโตกบทน้องเริ่มเยอะแล้วขอบคุณค่ะ อยากตบกันนะ เพื่อนพิมพ์ นี่เพื่อนนำเอง เพื่อนได้ดูบ้างไหม เพื่อนไม่อยู่ด้วยกันน่ะได้ดูบ้างไหม ทะเลาะ ทะเลาะกัน ทะเลาะคนที่บ้านอีกหรือเปล่า การดาใกล้จะเป็นรูมเมทของพิมรพัฒน์แล้ว ใช่ค่ะ พิมรพัฒน์ใกล้จะต้องมาใช้หนี้แล้วก็มาเป็นเพื่อนกับการดาซะแล้วนะ อย่าทำฉันไว้เยอะนะคะ เอ่อจนมีคนเริ่มเกลียดแล้วขอบคุณค่ะ มีคนบอกว่าถลึงตาจนเหมือนพนักงานอีแฟนบอยเลย
ร้องความเป็นธรรม
<laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
กิจกรรมตั้งแต่อายุเก้า
เสียงใหญ่กว่าพระเอก อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ใช่ วันนี้การดามีเยอะเลย เยอะขึ้นมากกว่าอาทิตย์ที่แล้ว
การแก้ไขปัญหา
ใช่ค่ะ พิมรพัฒน์นี่เปลี่ยนซุปใหม่ แต่ก็ไม่กินซุปของฉัน
ที่เกิดในประเทศไทย
นะ
มีความตั้งใจที่จะเป็นคนดี
เออ อย่านินทาลูกค้า โอ้ พนักงานที่นี่เป็นอะไรเนาะ แค่นินทาจริงๆเลย
เพลงนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะ เล่นใหญ่ เล่นดี อุ่นซุปหน่อยค่ะ ออกจากทวิตแทบไม่ทัน ฮัลโหล เวชี คิดถึงมาก เวชีได้ดูละครน้องไหม
การเสียชีวิตของนายชัยภูมิป่า
ใครที่
สิบเจ็ดมีนาคมที่
ชอบการดานะคะ ก็ไปบอกผู้จัด <laughs> บอกผู้จัดทุกคนเลย ให้ให้เรียกใช้การดานะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่ ยังไม่ไม่ได้แสดงอะไร ยังไม่มีละครละครซีรีส์ตอน
ยาบ้าสอง
เป็นรหัสง่ายมาบ้านค่ะ อันนี้คือบ้านหนู <laughs> ไปแบบตัวหลักเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่ต้องหลักมากก็ได้แบบแบบอย่างเงี้ยหนูก็ชอบค่ะ
ล้มลงเสียชีวิต
สวัสดีครับ แม่ผมติดละครพี่มากเลย ขอบคุณมากครับ
ภาคห้า
ขอบคุณมากฝากด้วยนะ ฝากทุกๆคนในละครเลย
ออกมายืนยันว่าเป็นเหตุ
ถามว่าทำไมไม่ให้หนูร้องประกอบละครบ่วงหงส์ล่ะ อ๋อ ป้าแจ๋วบอกว่าหนูเสียงแบบร็อกไปหน่อยมั้ง มันมันมันเพราะว่าเพลงประกอบละครนี่เพลงรักเองช้ำเองเนี่ยเป็นเพลง เพลงทำใหม่ด้วย เอามาทำใหม่ ก็เป็นเพลงสมัยก่อนคล้ายๆกับเป็นความเป็นเพลงลูกกรุงนิดนึง ซึ่งเราอาจจะเสียงหนักไปสำหรับเพลงนี้ คิดถึงเวชชี่อยากไปหาเด้อ เดี๋ยวเราต้องนัดกันแล้ว แต่ว่า อี ที ซี มาไหม มาได้นะ พิมพ์อย่าลืมดูจ้า การดานักเลงมาก พิมพ์จะมาดูคอนเสิร์ตกับเราด้วยนะคะ ใครทำใครกันแน่กันดาซีอุ๋ม
จริงที่ครอบครัว
<coughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะซีอุ๋มทำไมไม่มาดูละครด้วยกันที่บ้าน
ครัวได้ออกมา ร้องขอความเป็นธรรม
ไฮคิมแพนแอ
นำไปสู่ประสานงานองค์การชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย
มน้องแอมน้องแพนแอมคิดถึงมากเลยกันดาวไม่ได้เป็นพระเอกค่ะ
สามสิบสองภาคี
แต่เสียงใหญ่กว่าพระเอกแค่นั้น
ออกแถลงการแสดงความเสียใจ
รอดูฉากแย่งพัดลมอยากให้ทุกคนดูฉากแย่งพัดลมเลยนะคะมันจริงจังนะ
เนื่องจากนายชัยภูมิเป็นเด็กเรียบร้อย ความรุนแรง มีความเสียสละทุ่มเททำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม
มันไม่ใช่ฉากตลกนะ ใครอาจจะคิดว่าเป็นฉากตลกแต่
ดีต่อสู้เรียกร้องสิทธิและสถานะให้กับผู้ด้อยโอกาสในสังคมมาโดยตลอด
มันจริงจังมากเลยนะคะไม่อยากจะ spoil เลยแต่ว่ามีแน่ๆแหละ
การวิสามัญฆาตกรรมเยาวชนถือเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ก็คงเป็นฉากที่มีมาตั้งแต่ ภาค
จึงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
พี่หน่อยใช่ไหมภาคพี่แพนเค้กแล้วก็ของเรา
และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติตั้งคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนี้อย่างเร่งด่วน
เป็นฉากเด็ด ตบค่ะจะได้จบใจเย็นๆเนาะ
อยากจะให้ทางรัฐบาลทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมา
<coughs> คนที่บ้านบอกเป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงจริง
มาดูข้อเท็จจริงในพื้นที่ว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับน้องครับว่า
ๆเมื่อกี้ตัวอย่างนางเอก นางอ๋อนางเอกโดนจับได้แล้ว
เขาสมควรที่จะถูกใช่ไหมนะครับแล้วก็
ในอาทิตย์หน้าแล้วก็คาดว่าวันจันทร์
ในฐานะที่เขาเป็นเด็กเนี่ยที่ ซึ่งเป็นเด็กของประเทศไทยซึ่งเป็นเป็นดอกไม้ดอกหนึ่งแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่สร้างสังคมสร้างสรรค์
วันจันทร์อาจจะ เห็นนิด ต้นแบบ ครึ่งเรื่องมั้งเดาเอานะ
ที่ ให้ให้เยาวชนได้ขนาดนี้เราคิดว่า
พอพระเอกพอนางเอก น่าจะแบบ
เราเสียใจนะครับเราก็อยากจะเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนที่
แบบมีเรื่องมีเรื่องเราอาจจะออกตั้งแต่ครึ่งลงไปแล้ววันอังคารน่าจะเห็นเยอะ
ที่เรามีความเป็นธรรมนะครับถือว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยได้
เล่นดีๆบทเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
ได้ติดตามและลงมาช่วยเหลือเหมือนช่วยประชาชน
มันเล่นนานแล้วนะ มันแก้อะไรไม่ได้แล้ว
ที่สารวัฒนธรรมเรียกร้องให้มีการชันสูตรพลิกศพและไต่สวนการตาย
<laughs> ใช่เราไปกวนพิมพ์ลพานิดนึง เพราะว่าเราแบบว่า
ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนระดับจังหวัด
ปากไม่ดีไงหยิ่งจังโดนค่ะ
เพราะเป็นคดีที่สำคัญของสาธารณะและเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองจึงขอให้ย้ายเจ้าหน้าที่ทหารที่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่โดยด่วน
เหมือนไม่มีบทเลยอ๋อขอบคุณค่ะเหมือนว่าเป็นธรรมชาติไม่ได้เล่นบทใช่ไหม
อีกทั้งยังเป็นที่สงสัยว่า
ใช่
ข้องกับความขัดแย้งในพื้นที่
คือจริงๆแล้วการแสดงต้องเป็นอย่างนั้นแหละคนแล้วคนที่เล่นเก่งๆอ่ะ
ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับชุมชน ซึ่งเคยมีการฟ้องร้องกันก่อนหน้านี้และเคยมีเหตุวิสามัญฆาตกรรมลักษณะคล้ายกันนี้
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เขาก็อ่านบท แล้วถ้าถ้า
กับนายอาเบแซ่หมู่ซึ่งเจ้าหน้าที่จับกุมในคดียาเสพติดและระบุว่าพยายามขว้างระเบิดใส่จึงถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตเมื่อต้นเดือน
รู้จักตัวละครจริงๆอ่ะเราจะเข้าใจว่า พอมีคนพูดอย่างนี้มา เราจะพูดแบบนี้กลับไปเพราะว่า เราจะว่า
เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วย
เราจะเข้าใจแล้วว่า ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้
เขาเรียกพยายามต่อต้านยาเสพติดต่อ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าง ตอนที่พิมพ์พัฒน์
และต่อชีวิตไม่ถึงเรื่องยาเสพติด
เดินหนีไปแล้วก็แบบนี่หยิงจังเลย
แต่กลับมาถูก วิสามัญฆาตกรรมในข้อหามียาเสพเสพติด
แล้วพอพิมพ์พัฒน์ด่ามาเนี่ย เราก็คือเรา
ถูกวิสามัญ ในฐานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
ถ้ามันมีช่องเนี่ยเราต้องรีบด่ากลับอยู่แล้ว แล้วก็จะด่ากลับ
อาวุธ
จินตนาก็
ไม่ใช่ในเรื่องของสื่อสารเสรีภาพจะออกมา
ห้ามเอาไว้ มันเป็นเรื่องที่แบบพอเราเข้าใจตัวละครปุ๊บ
ภาพที่ออกมาค่อนข้างจะ
อ่ะ ไอ้นี่นี่จัดการอ่ะแต่เพื่อนห้ามไว้อะไรอย่างเงี้ย
ขัดแย้งกันทางหน่วยงานก็ หลักฐานเกี่ยวข้อง เข้ามาคลี่คลายเรื่องเหล่านี้ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปตามขั้นตอน
นั่งรอหนูเปลี่ยนเองนั่งถึงกิน เดี๋ยวนะงง
ไม่เข้ามาคอนโทรลไม่เข้ามาแทรกแซง
ขอบคุณค่ะอย่าเอาซุปราดหัวพิมพ์ละสุดๆ
แล้วก็ คุ้มครองประชาชน
<coughs> ไม่หรอกเราก็เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟ
ให้มัน
แต่แบบว่า
ขั้นตอน
มีแบบ
ขณะที่ Human Rights Watch ออกแถลงการเรียกร้องรัฐบาลไทยตั้งกรรมการสอบสวนการเสียชีวิตของนายชัยภูมิผาแสซึ่งถือเป็นเยาวชน
ศักดิ์ศรีเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย อยากให้เล่นเป็นผ
ซึ่งบริษัท Amnesty International
ี แต่งหน้ากันหนักนะดูหรือไม่ต้องแต่งอ่ะ
ออกแถลงการ ตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้อย่างอิสระเป็นกลางเพื่อนำไปสู่การนำตัวผู้เกี่ยวข้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมการยุติธรรมรวมทั้งให้การคุ้มครองพยานให้ปลอดภัยจากการคุกคาม
<laughs> อ๋อ อ๋อ I'm so sorry ถามว่าว่าอยู่ไม่เข้าใจ you don't understand ก็ไม่ใช่เพราะฉันนะคะ
ส่วนเครือข่ายพื้นที่ดีจัง
not because of me
ยี่สิบเอ็ดองค์กรได้นำเสนอผลงานของนายชัยภูมิทั้งในด้านการเล่นดนตรี
จุฑามา ศ
การทำสารคดีหนังสั้นและความหวังของคนไร้สัญชาติ
จุฑามาศเนี่ยมีตอนที่แบบทะเลาะกับพี่เขื่อนที่เอาเค้กไปนะอันนั้นดูเป็นตัวเองนิดนึง
นายชัยภูมิผาแส จึงเปรียบเหมือนต้นกล้าในความหวังของเด็กไร้สัญช และกลุ่มชาติพันธุ์การเสียชีวิตของเขาจึงนำไปสู่การเรียกร้องขอความเป็นธรรม
คนขับรถแอบชอบกันดาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ
จากหลายองค์กร
แต่ว่ากันดาอาจจะมีคนแอบชอบนะ ต้องติดตามต่อไป
ฐาปนีศรีใจข่าวสามมิติรายงาน
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ กันดาตาขวางมาก ตาแบบขวางปวดตากันเลยทีเดียว เพลงใหม่ยังทำอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวรอ รอ อย่างเมื่อวานที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีแบบ มันเป็นโปรเจกต์เพลงเนาะ ก็ต้องมีคนเปิดโปรเจกต์กันก่อนนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากละครด้วยนะคะ ที่ทำงานฝากชมว่าน้องกันดาเล่นดี ขอบคุณค่ะ เสียงแหบๆวันนี้ ใช่อยู่ๆมันก็ <coughs> มันเหมือนเป็นจังหวะมันอะ ถ้าอยู่ ผิดจังหวะปุ๊บ ต้อง <coughs> ทั้งคืน ต่อให้กินน้ำเยอะแค่ไหน หรือว่าไอ้มะนาวนะ ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ ไอ้แฮมไอ้แฮมไป ผิดจังหวะเฉยๆ ทำไมพิมพ์ถึงว่าเป็นรูมเมท เราจะไม่สปอย ต้องรอดูอาทิตย์หน้า รับรองได้ว่าแซ่บมาก มันจะ อิงไปกับว่าทำไมพิมรพัฒน์ถึงมาที่นี่ เนาะ ลองไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่าอะแหะแหะแหะตลอดเลย ตบจูบเลยค่ะ ตบจูบพิมรพัฒน์เลยเหรอคะ นะกลัว พี่เพชรอาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าพี่เพชรช่วงนี้ก็สอบเหมือนกัน แต่ว่านี่คือ ดูอย่างเดียว <laughs> ไม่อ่านหนังสือ แก้มหนูเริ่มเยอะขึ้น ไม่ใช่แค่แก้มค่ะ ทุกอย่างหนูเริ่มเยอะขึ้นหมด เพราะว่าหนูกินไม่หยุดเลย สาธุนะคะ เล่นดีแบบนี้เรื่องต่อไปไม่พลาดแน่นอน สาธุ ขอให้มันมีเรื่องต่อไปนะคะ <coughs> กันดาเท่ากับน้ำนั่นเอง จริงๆแล้วมันมาบอกว่าแบบเราเล่นเป็นตัวเองเราก็แบบรู้สึกว่าแปลว่า ไม่หลุดตัวเองหรือเปล่า แต่ก็จริงๆอ่ะมันก็เหมือนแต่ตัวเราเองอะนะ แต่ก็ดีที่มันแบบมันใกล้ตัวเรา ดูดีกว่าใน เอ เอฟ ที่เคยเห็นตอนแรกเยอะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หมายถึงว่าในละครดูดีหรือว่าตอนนี้ดูดี แต่ก็ไม่ต่างกันนะ ก็หน้าเดิมอะพี่ อ่า เอาแจม แจมโย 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 <laughs> คิดถึงนะ นางแจมหล่อนไลน์มาหาฉันเดี๋ยวนี้ แล้วนัดกันเดี๋ยวนี้ บอกว่าอยู่กรุงเทพว่างๆ ไม่เคยไลน์หาเพื่อนเลยเกลียดมาก นตม ฉันยังสอบไม่เสร็จแต่แกดูละครฉันไหม หน้าตุ่มมีนค่ะ เอ็น ที บี มีนค่ะ หล่อ น่ารักนิสัยดี บ้านมีฐานะ แต่นางมีแฟนแล้วค่ะจบ เอ็น ที บี มีน หน้าตุ่มมีน คิดถึงนะ ใครอีกอะใครอีกอะพี่ตีฮัลโหล พี่ตีดูละครหนูไหมดูละครหนูเปล่า ทุกคนคงหายไปแล้วเพราะว่าหนูค่อยๆเลื่อนทีละอันน่ะหนูกลัวพลาด คิดถึงพี่ตีนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยดึกๆเนาะก็มีเพื่อนมาหาหลายคนน่ารักที่สุด เราเราแอบชอบอะ ฟังพี่น้ำจนจะหลับเสียงพี่น้ำทำให้หลับได้เดี๋ยวก่อน ไทม์ขอบคุณมากแม่ฉันบอกจะคอยดูละครน้ำขอบคุณนะจ๊ะน่ารักที่สุด พี่ติไปไหนแล้ววะ พี่ติอย่าเพิ่งหายไปคือหนูค่อยๆเลื่อนไงหนูกลัวหายแบบไม่ทันใคร ขอบคุณนะคะ Hello Queen Lean คืออะไรอ่ะ อ๋อฮะ ในละครกันรักกันนะแต่เรื่องจริงรักน้ำนะคะอ้าวน่ารักที่สุดเลยพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะพี่น้ำชอบใครในโซนยอพี่น้ำชอบทุกคนค่ะแต่ว่าคนที่เป็นแฟนกับพี่น้ำก็คือแทยอนนั่นเอง เป็นภรรยาของพี่เอง ตบกันดาได้ไหม ต้องไปตบในทีวีนะอันนี้คือน้ำกันดาอยู่ในทีวีเนาะ ลดน้ำหนักเรือรอเรื่องต่อไปโอ้ยสาธุปากหวานทุกคนได้ปากหวานนะ มันเป็นตัวร้ายที่ตลกกันสิคะ สวัสดีพี่ตาล พี่ตาลเป็นไงบ้างจุดจงเป็นยังไงบ้างอ้า
ส่วนภูมิภาคนะครับตำรวจให้น้ำหนักไปที่อุบัติเหตุ และความประมาท
ฝากคิดถึงเพื่อนด้วยนะ
กว่าสิบบาทนะครับ
ค้างอีกแล้วเหรอ
ผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคยืนยันว่าเอกสาร
ทำงานอยู่ที่ไหนอ่ะน้ำทำสีผมอะไรคือหนูก็ไปแคป
ไม่ได้ ประเทศ
ดาราสวยๆที่หนูชอบนั่นแหละแล้วก็ไปให้ที่ร้านทำผมดูว่าอาซิเนะ
นายพิเชษฐ์วีระสิรินายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท
ทุกคนหายไปไหนแล้ววะ
สอบอาคารของ
เพื่อนๆและพี่ตี
ประปาส่วนภูมิภาค จากการตรวจสอบพบว่าความ
อันนี้คือเมื่อวานไปสวิตมาใช่ไหมฉันอ่านทันไปสวิตมา
และ
จะเอาอะไรไหม
ความร้อน
มาปิดไฟวันนี้ก็คือเมื่อวานหนูไปสวิตมาใช่ไหมวันนี้หนูไปรัดเช็คมาค่ะหนูไปตรวจงาน
จะทรุดตัวหรือไม่
เอาที่น้องสบายใจอะ
เพลิงอยู่ที่ชั้นสี่
ฮัลโหล
เกิดเพลิงจากชั้นล่างขึ้นไปที่ปกติจะ
ขอบคุณมากเลยออกมาทีไรกรีดหน้าจอจนพี่งงขอบคุณนะคะน่ารักมากเลย
เจ้าหน้าที่เข้าไป
หนวดหนวด
ออกมาได้หลังจากนี้และจำเป็นต้องรื้อ
แม่บอกว่ากันดาหน้าเหมือนไส้แปลว่ากันดาเล่นดีสินะดีใจจังเลย Hello Cambodia
เผยว่าขณะนี้สอบปากคำผู้
This is Thailand
เบื้องต้นตั้งสาเหตุไว้สามประเด็นก็คืออุบัติเหตุ
อืมฮึตอนนี้ล่ะเนทโทรมาค่ะใครก็ได้บอกเนทว่าอย่า
ว่าจะเกี่ยวข้องกับประเด็นที่
ทำไมไลฟ์ปุ๊บต้องมีคนโทรมาเนทเป็นอะไรอ่ะ
การประปาส่วนภูมิภาคดรเสรีสุภรัตน์
เนท
ผู้ว่าการการประปาส่วน
เติ้ลปอลอ ว่างไหมช่วงนี้ปอลอเพื่อนไม่ว่างถามไปงั้นแหละ
แน่นอนเนื่องจากได้สำรวจ
เติ้ล เนทค่ะ เนทเท่านั้น เนท
สองสัป
อ๋อ
เขาเริ่มเข้ามาเก้าเดือนเนี่ย
เอฟ ซี จากลาวสบายดีค่ะ หน้าเล็กมากในละคร
ดำเนินการต่อไปได้ไม่มีประเด็นเลย เพราะฉะนั้นก็
พี่ดูหน้าหนูด้วย
การสอบ
โน่หน้าหนูเล็กอะไรล่ะ
ส่วนอาคารจะสามารถใช้งานได้หรือไม่นายจักรพันธ์ผิวงาม
อาทิตย์นี้ไม่มีเรียนค่ะ เพราะอาทิตย์นี้ เป็นอาทิตย์ที่สอบ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าผู้เชี่ยวชาญจากวิศวกรรมสถานและสำนักงานกรุ
ใช่ถ้า เรื่องหน้าขอได้ขอให้ได้เล่นกับพี่ณเดชน์นะคะเป็นแบบ
อยู่ระหว่างตรวจสอบคาดว่าจะทราบผลในสามวันซึ่งอาคารที่เกิดเหตุ
คนที่คอยเช็ดรองเท้าพี่ณเดชน์ก็ได้
สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามีอายุการใช้งานกว่า
มันไม่ได้ค้างแต่เนทคือแบบอืม
สามสิบ ปีซึ่งระบบการป้องกันอัคคีภัยเช่นแบบ
ขอบคุณค่ะนี่ไง ดูดิ แล้วมันมาตอบในนี้คืออะไร แล้วโทรมาทำไมวะ
สารเคมี
บอกว่าไลฟ์ไลฟ์แล้วบอกว่าไลฟ์แล้วบอกว่า
กรุงเทพมหานคร
โอ้ยเนท
มีอาคารเก่าลักษณะ
พรุ่งนี้ซ้อมไปบอกเขาไปอีก
อาคารที่เกิดเหตุที่ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แห่ง หลังจากนี้
เนทมาแล้วหนูก็ไม่รู้จะไลฟ์ไปทำไมค่ะ
การสอบสวนอาคารต่างๆนะครับว่า
นะ
ขออนุญาตถูกต้องหรือไม่
เนท
ตลอดสัปดาห์นี้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระจาย
เนท เนท เนท
เข้าตรวจสอบบ้านพักรีสอร์ทและพืชไร่ที่มีหลักฐานว่ารุกล้ำเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
เออ
รวมถึงนอกเขต
มันไม่ได้กวนแบบในนี้อย่างเดียวนะ มันโทรมา มันโทรมาทำไมไม่รู้
ตามมาตรายี่สิบสองนะครับให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ฮัลโหลอินโดนีเซีย
ล่าสุดนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งให้ดำเนินรายพื้นที่
bye bye พรุ่งนี้เจอกันแต่เช้า bye bye
บุรีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออก
ไปได้แล้ว
ว่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
รำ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 ดูละครฉันหรือเปล่า
ที่
โอ้ยสวัสดีพี่ปอค่ะ นาเรน นาเรนมาหา พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามโทรดูนาเรนด้วยนะคะ กับตะวันยอแสงค่ะ เดี๋ยวมันน้องน้ำรับรองว่าน้ำจะดู แบบว่าดูไปอ่านหนังสือไปอย่างนี้เลย ตั้งใจเป็นคนตั้งใจเรียน <laughs> ในนี้นะคะก็มีหญิงแซบสงครามเพลงแล้วคุณนเรตะวันยอแสงค่ะ แล้วก็น้องกอนดอร์ แสดงว่าพี่ปอดูอยู่ด้วย ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมดูนะคะ ทั้งสามเรื่องเลย สงครามเพลง บ่วงหงส์ แล้วก็ตะวันยอแสงนะจ๊ะ <laughs> สวัสดี สวัสดี แต่ว่าเนี่ย คือพอบอกว่าคิดว่ากำลังจะเลิกไลฟ์แล้วยอดไลฟ์ยอดคนดูก็แบบขึ้นเยอะเชียขายของดีขายของเก่ง ต้องเรียกไปขายของ สามารถแบบไลฟ์ขายของได้อีกเป็นชั่วโมงได้เลย หญิงแซ่บก็ดีขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ ไดียินแล้วค่ะ ขึ้นค่ะ
มาแจ้งประกาศ
<laughs> เพลงมันติดหูดีนะ
ฐานะของ
เออ ฟังรอบเดียวเองอ่ะ ดีอ่ะ
ขอให้รื้อถอน
เนทเนท
ในสามสิบวัน
นะครับขอให้
ตอยในนี้คืออะไรตอบในนี้เนทเนทคือเพื่อนบอกว่าแอบชอบอ่ะมีเพื่อนแอบชอบอ่ะชอบปะ
อุทธรณ์
แต่เพื่อนเป็นทอมอ่ะ
สั่งผมเนี่ย
แต่เพื่อนนิสัยดีนะมีเพื่อน
ยังไงที่ขัด
นิสัยดีปากเก่งเพื่อนชื่อแจมแจมเมียว แจมเมียวซึ่งตอนนี้แจมออกไปแล้ว
นะครับ
นี่ไงอุ้ยแจมมาแล้วอีแจมนี่ไงอีแจมเนี่ยแจมเมียวแจมเมียวอ่ะ เนี่ยที่บอกว่าชอบเนทอะเนทเอาเป้า <laughs> จีบได้เปล่าเนทโสดหรือเปล่าแจมต้องสู้นะแจมเอาจริงจังเปล่าเดี๋ยวเพื่อนจะดิวให้
มาได้
ถูกรื้อถอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เนทบอกขอดูหน้าก่อนไปอีกเฮ้ยเฮ้ยหลบดินี่ไลฟ์ฉัน
ป่าอุทยานแห่งชาติ
<laughs> จีบเพื่อนให้เพื่อน อ่ะแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่รับประกันทั้งฝ่ายใดและฝ่ายใด
รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
แต่ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักอาเชอรีนมาเชอรีนไหนเชอ เนทบอกจะไปได้สิบนาทีแล้ว
มีการตรวจยึดไว้แล้ว
<laughs> ใช่พี่ปอมันอะหาเรื่องหนู
ระหว่างนี้
เนทตัวไหนจะไปเป็นสิบนาทีแล้วพี่ปอยังบอกเลย
เห็นได้ชัดว่าต้นมันสำปะหลังเหล่านี้คือต้นพันธุ์ที่จะเตรียม
แจมมีโอไฟนึกว่าแจมเอี่ยวไง
ปลูกมันสำปะหลัง
อืม
ทั้งที่พื้นที่เหล่านี้บางส่วนนั้นก็ทับซ้อนอยู่กับแปลงปลูก
คุณเชอไม่ว่าหรอไม่ว่าเพราะว่าตอนนี้อยู่กับคุณน้ำ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
น่ะน่ะทำมาเป็นจะไปคุณเชอมา เบื่อจริงๆและฉันล่ะและฉันล่ะลูกเราล่ะน้องพลอยน้องพลอยวันเนี้ย
ขณะนี้ถูกบุกรุกแผ้วถาง
ฮัลโหล
และเมื่อเทียบกับภาพ
นะ
อากาศแล้วยิ่งพบว่าบางแปลงเป็นที่อยู่
โอยโอยจะไปแล้วนะเนไปแล้ว เนี่ยพอจะไปแล้วยอดก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยดูดิ
รุกล้ำเข้ามาในเขตแปลง
พันเจ็ดสิบละ
ต้นประดู่และแนวยูคาลิปตัสตั้งแต่สามสิบ
พันเก้าสิบละ
หนึ่งในวิธีการที่พบคือ
พี่เนคุณเชอเชอมาคือเชอไปไหนอะเชอไลฟ์อยู่เหรอหรือว่า
หวังจะ
อะไรอะ
โดยไม่ได้
หรือว่าเชอเข้ามาดูในนี้หรือว่า
ใช้วิธีว่าจ้างหรือให้เช่า
งง
ให้ที่ดินว่างเปล่าหวังการถือ
น้องพลอยน้องพลอยเป็นหลานพี่หนิมน่ารัก
รับจ้างตัดยูคาลิปตัสและได้สิทธิ์ปลูกมันสำปะหลังบนที่ดินของผู้ครอบครองรายหนึ่ง โดยอ้างว่า
ถ้าสมมติว่าพี่เต๋าเข้ามาดูเนี่ยหนูจะ finale มาก
เสล็กก็ทำเป็นปลูกมันสำปะหลัง
ตอนนี้
แล้วก็มีใคร ที่
มี ตาชัย
ไม่ทำ how to ดูแลผิวหน้า how to เหรอ
แล้วของลูกเจเล็กนี่มันเป็นร้อย
how to ดูแลผิวหน้าเหรอ
ตกร้อยกว่าไร่
หยิบให้ดูเดี๋ยวนี้เลยเอาไหม
มันมีเงื่อนไขอยู่ว่ามันเกินยี่สิบไร่ ต่อรายแต่เส
หยิบให้ดูเดี๋ยวนี้เลยก็ได้
เป็นน่าจะสงสัยว่าอาจจะตอนนี้ น่าจะรวมคนเดียวแล้ว
หนูไม่อยากจะบอกว่าตอนเนี้ย
ที่เป็นแปลงอยู่แต่
กางเกงไม่ค่อยสุภาพ
คือเสล็กมาเป็นคนเดียว ใช่รวมทั้งหมดเหมือนรายใหญ่ๆที่เราจับห้าร้อยไร่สามร้อยไร่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนเดียวละ เหมือนกับเสล็กเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องต้องไปตรวจสอบก็เลยต้อง
มาละ
ถ้าลุงมาทำอย่างนี้
เราว่าเราจะทำคลิปหลายรอบแหละ สวัสดีต่อเออสวัสดีต่อเออคิดถึงต่อเออจังเลยต่อเออดูละครเราว่าเป้า
อ้างอิง นี้มันก็ไม่ใช่
ใบไหนอะ
สี่แปลงเนื้อที่รวมกว่า เก้าร้อย ไร่ที่เจ้าหน้าที่ยื่นหนังสือแจ้งให้ทราบในวันนี้ และตลอดสัปดาห์นี้จะยังคงทยอยแจ้งความ
ไลฟ์ไลฟ์ในนี้ก็ได้ค่ะ คนเยอะดี
รายใหม่และส่งหนังสือแจ้งรื้อถอน
ดิวเด็กหมอทอให้บ้าง
ให้
ต่อเอิร์ธโสดหรือเปล่ามีแต่คนอยากให้ดิวให้ต่อเอิร์ธเป็นยังไงบ้าง
ดำเนินคดี ชาติทับหลาง
อ่ะ
เร่งรื้อถอนให้ทันตามกำหนด
อื
ทั้งในฝั่งปราจีนบุรีและนครราชสีมา
มว่าจะทำหลายคลิปหลายรอบแล้ว แต่ว่า
วงข่าวสามมิติรายงาน
คือเรา ครีมบำรุงผิวหน้ามันไม่เยอะอ่ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวไลฟ์เอาก็ได้ละกัน ทุกวันนี้ใช้อยู่แค่ แค่นี้ค่ะ สองอันนี้เท่านั้นอันนั้นอันอันนี้คือ คือทุกคนน่าจะแบบเคยเห็นกันอยู่แล้วไบโอเดิมน้ำตก มันมีความเหม็นนะ แต่ว่าตอนนี้ติดไปแล้วอ่ะ เหมือน แต่ว่าติดอะไรเงี้ย กับอันนี้ได้มาตอนไปญี่ปุ่น แล้วก็ แล้วก็ happy มากเลย แล้วก็เลยฝากคุณน้าที่เป็นไกด์เนี่ย ซื้อมาให้อีกสองขวด แล้วให้แม่ไปขวดหนึ่ง ตอนนี้ก็เปิดขวดใหม่ใช้แล้ว แต่นางหมด หมดยากมากเลยนะ กด save แล้วลงให้ดูคืออะไร
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
ได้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  คือ เราเราจะบอกก่อนว่าปกติแล้วตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นอ่ะ
แอร์มาสเตอร์พีซ
ใช้แต่อันนี้มาโดยตลอดเป็นปีแล้ว แล้วก็
ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่น
แล้วก็รู้สึกว่าพออยู่โอเค happy ดี ดีมาก มันชื่ออะไรอ่ะ Moon Pearl Mikimoto Cosmetic Moon พระจันทร์ Pearl ที่แปลว่าไข่มุก Mikimoto Cosmetic คือมันเป็นเหมือนแบบ อยู่ในอยู่ในเมืองไข่มุกอ่ะ เมืองมิกิโมโตะมั้งเขาใช้จากเขาเขาใช้ไข่มุกอ่ะ มาทำเป็นครีม Moisturizer Rich Lotion ทู แล้วข้างหลังก็เป็นภาษาญี่ปุ่นที่แบบ อ่านไม่ออกอ่ะ แล้วน้ำข้างในก็จะเป็น น้ำแบบ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำก็ไม่ก็ใส ก็ไม่เชิงใสอ่ะ เขาใสใสขุ่นๆเหมือนแบบครีมที่เขาฮิตกันอ่ะ พี่ปอ พี่ปอก็เลาะหน้าดีอยู่แล้วไหมไม่แพงไม่แพงประมาณสองพันกว่าบาท แต่ใช้ได้นานมากครึ่งปีเกินด้วยซ้ำ ก็โอเค ถ้านะ ถ้าถ้าแบบว่า สั่งมาอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะแบบบอกทุกคนละกัน ส่วนอันเนี้ย คือมีพี่พี่ๆเราเนี่ยแหละซื้อมาให้อันนี้พี่อูซื้อมาให้ เราปกติเนี่ย คือมีแต่คนบอกว่าดีมากดีมาก หนูก็เลยไปขอซองทดลองมาก่อนตอนแรก มันไม่ดีอ่ะ ซองทดลองอ่ะ มันไม่ดี แล้วพอได้มาฟรี ก็เลย ลองดูก็ได้ อ่ะพอลองแล้วดี งงจังเลย ซองทดลองไม่ดี แต่อันนี้ดี ก็ใช้มาเท่านี้แล้วก็คือ ผิวแข็งแรงขึ้นจริงๆตามที่ทุกคนเคลมกันอะในในอินเทอร์เน็ตว่าแบบผิวแข็งแรงผิวแข็งแรงขึ้นคือยังไง คือปกติเนี่ยเราจะใสตื่นมาก็ใสปกติหน้าใส แต่ว่าพอกลางวันบ่ายๆหน่อยมันก็จะ drop หน้าก็จะเหี่ยวแล้วก็ดำเป็นเรื่องปกติของคนที่ผิวหน้าปกติอะนะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละแต่พอใช้น้องคนนี้แล้วอะ มันก็จะช่วยยืดอายุหน่อย ยืดอายุได้เยอะ แล้วพอ แต่งหน้าเนี่ยก็อยู่ คือบางทีต่อให้เราแต่งหน้าทั้งวันเนี่ยมันเครื่องสำอางมันก็หลุดหลุดแล้วก็ซีดซีดดูแบบปกไม่สวยอยู่ดีแต่ว่าพอใช้คนนี้ก็ดีขึ้นผิวดีขึ้นเครื่องสำอางติดอยู่แล้วก็ bright bright รองพื้นเสร็จพอบ่ายๆก็หน้าเราก็มีมันออกมานิดนึงก็เป็นฉ่ำๆก็สวยสวยงามดีทุกวันนี้ใช้แค่นี้แค่ตอนกลางคืนก่อนนอนกลางวันไม่ได้ทาอะไรเลยแค่นั้นจบ ก็เลยไม่รู้จะ บอกทุกคนยังไงว่าใช้อะไร แต่เราก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้นน่ะแต่แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ แต่ตรงเนี้ยเวลาแต่งหน้าแล้วมันจะเป็นหนังเหมือนหนังไก่อะงงมากเลยอะซึ่งมันก็ดีนะมันก็ปกติไม่มีอะไร แต่ว่ารอเป็นพันที่บ้านไม่ค่อยมีสิวด้วยแหละก็เลยโชคดี อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ถุงใต้ตาหายไปกับสายลมเอาไบร์ทไบร์ทหายไปไหนอ่ะ
หรือชื่อจริงวิศักดิ์ศรี
ไบร์ทมาแล้วไม่เอาไม่ไม่ใครบอกหนูเลย
แชมป์สภามวยโลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทเดินทางกลับถึงประเทศไทยท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวที่เดินทางมาจากอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ และผู้สนับสนุนที่มาร่วมแสดงความยินดีที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไบร์ทอยู่ไหนไบร์ทมาเหรอ <laughs> พี่ปอพี่ปอ
ศรีสะเกษเล่าถึงไฟต์ประวัติศาสตร์ที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปนอนแล้วมีใครมาบ้างเนี่ย
ตั้งแต่การปล่อยหมัดขวาเข้าลำตัวโรมันกอนซาเลส
มีใครเข้ามาแล้วหนูมองไม่เห็นอีกเนี่ย
ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักมวยที่เก่งที่สุดในโลกยุคที่
ครีมกันแดดทาค่ะครีมกันแดดทาอยู่แล้วเนาะ
ให้กรรมการนับแปดตั้งแต่ยกแรก จนได้รับการประกาศให้เป็นผู้ชนะคว้าแชมป์ซุปเปอร์ฟลายเวท
ครีมลดหนวดไม่มีค่ะ
โลกเป็นสมัยที่สอง
ใครจะใช้ครีมลดหนวดวะ โอเคโอเคไปนอนแล้วนะ ขอให้ทุกๆคน ฝันดีค่ะแล้วเจอกันในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับบ่วงหงส์
โรมันกอนซาเลส
ตาไม่ได้ปือตาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วยิ่งกลางคืนยิ่งแบบ
ตัว
ตื่นนะ
ก่อนส่ง
<laughs> บายบาย
แหลมที่ไปก่อน
save ยังไงอ่ะ ฉันยังไม่ได้อัปเดตด้วยแหละไม่ save ทุกคนก็อยากได้ก็ save ไปนะคะ บายบายแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ การดาฝากกันดาด้วยนะ
ได้สองทางเนี่ยครับก็เดินจังหวะพอดีโดนโดนขวา